อันนี้รถผมพังนะครับ ยางแตก แล้วก็ลงมาซ่อมรถแบบนี้นะครับ กดค้างไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการซื้อรถนะครับ แต่งรถ รับงาน แล้วก็ยกเลิกงานนะครับ ให้เราสังเกตจุดวงกลมเหลืองๆบนแผนที่นะครับ เห็นไหม มันจะมีจุดวงกลมเหลืองๆบนแผนที่อยู่ทางด้านล่างขวานะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้มันก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าลูกศรสีแดงมันบังนะครับ ถ้าอยากแต่งรถเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปจอดได้เลย นี่นะครับ สามารถใส่ชื่อนะครับ ติดเป็นสติกเกอร์ได้ ไฟนะครับ นี่เสียงแตรเสียงท่อจะมีทั้งหมด สามสิบเก้า เสียงนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นสี นี่คือการแต่งรถนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการรับงานแล้วก็ยกเลิกงานนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้จุดรับงานนะ จะเป็นจุดสีเขียวๆนะครับ บนแผนที่เห็นไหม นี่นะครับ นี่คือจุดรับงานนะครับ จะมีทุกเมืองนะ กลับเข้าไปใกล้ๆกับพ่วงนะครับ แล้วสังเกตมุมบนขวามันจะมีพ่วงนะครับ ไอคอนพ่วงมาแปะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกงานที่เราจะรับเนาะ บอกเลยว่ากิโลเมตรเยอะๆเนี่ยขับไกลนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากขับไกลก็เอากิโลเมตรน้อยๆเนาะ แต่สมมติผมจะเอางานนี้นะครับ แล้วเราก็ไปรับพ่วงนะครับ แล้วก็ถอยมารับพ่วงนะครับ ที่มันเป็นลูกศรสีเขียวนี่แหละ นี่คือรับงานนะครับ สำหรับวิธีการยกเลิกงานนะให้เราแตะ ข้างล่าง ข้างล่างไอคอนกล้องวิดีโอนะครับ อันนี้ผมเล่นในโหมดเล่นคนเดียวนะ จากนั้นจะกลับมาหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราแตะที่พ่วงแล้วก็มีขีดนะครับ สีแดงทับอยู่เห็นไหม แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะคลิกถูก นี่คือการยกเลิกงานนะครับ นี่คือโชว์รูมนะครับ เอาไว้ซื้อรถ สังเกตไฟสีเขียวๆนะครับ ตรงนู้นเห็นไหม นะตรงนี้ครับ สังเกตไฟเขียวๆกับป้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ขับรถไปจอดนะครับ คลิกถูก นี่คือรถนะครับที่มีเราซื้อนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าโชว์รูมเนี่ย แต่ละเมืองนะครับ มีรถไม่เหมือนกันนะนะครับ มีรถไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากขับสแกนเนียเนี่ย เราก็ต้องไปหาตามเมืองต่างๆนะว่ามันอยู่ไหนนะ นี่ก็จะเป็นเบนซ์นะครับ เดี๋ยวเราไปหาเมืองอื่นดู อันนี้เมืองหนึ่งนะครับ เห็นไหมนะครับ เมืองนี้ก็จะมีสแกนเนียนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า